ครับ
อาจารย์วันนอร์ก็ใช้ ช่องทาง นะครับความสัมพันธ์ระหว่างสภาเนี่ยประสานไปด้วยไปด้วยกัน ซึ่งข้อดีของมันก็คือว่า เราได้สื่อสารไปถึงฮามาสว่า
ครับ
คนครับ
ครับ
ตัวประกันนะฮะที่
ครับ
ที่อยู่ที่นั่นแล้วเราต้องการที่จะให้มีการปล่อยตัว ถูกไหมฮะ อ่าแล้วเราก็อาจจะได้รับคำยืนยันมาว่าโอเคเขาจะดูแลอย่างดีเขาจะปล่อย อะไรต่างๆนะครับแต่ข้อจำกัดนะฮะซึ่งอาจารย์วันนอร์เองเนี่ยท่านก็ ทราบดีนะครับแล้วท่านก็เข้าใจก็คือว่า ท่านเองเนี่ยไม่ได้อยู่ใน สถานะอำนาจนะที่จะไปต่อรอง เงื่อนไขอะไรต่างๆกับ ทางของกลุ่มฮามาส
ครับ
ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ซึ่งท่านก็บอกแล้วว่าท้ายที่สุดมันจะไปจบที่ มันต้องจบที่รัฐบาล
ใช่ครับ
ที่จะต้องตั้งผู้แทนของตัวเองแล้วไป ไปเจรจา นะครับในอีกช่องทางหนึ่งที่เป็นทางการ นะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมคิดว่าวันนี้เนี่ย เส้นทางนะครับผ่าน ช่องทางที่ไม่เป็นทางการนะครับโดยอาจารย์วันนอร์ก็เป็นก็เป็นแนวทางนะที่ผมคิดว่ามีประโยชน์นะครับแล้วก็เห็นผลแต่ ช่องทางที่เป็นทางการเนี่ย นะครับก็ต้องขับเคลื่อนไปด้วย นะแล้วก็จะต้อง จะต้องไปเจรจาพูดคุยค่อนข้างเร่งด่วนฮะ
ครับ
เนื่องจากว่าวันนี้ อิสราเอลได้ประกาศนะครับ การปฏิบัติการระยะที่สอง นั่นก็คือการบุกเข้าไปในภาคพื้นดิน
ครับ
โอ้ตรงนี้ตรงนี้แหละฮะ
เรื่องใหญ่ครับ
เอ่อมันไม่ใช่แค่การการบุกไปภาคพื้นดินอย่างเดียวนะฮะ
ครับ
เขาบอกเลยว่า จะกวาดล้าง ฮามาสถูกไหมฮะแล้วในระยะถัดไปเนี่ย จะไม่สามารถรับผิดชอบชีวิตต่างๆในกาซาได้ จะจะไม่สามารถรับผิดชอบชีวิตผู้คนในกาซาได้ นะฮะ แล้วก็ยังบอกอีกนะครับบอกว่า ทุกความสำเร็จเนี่ยมันย่อมมีความเสี่ยง
อืม
ค่ะ
และมีราคาต้องจ่าย
ครับ
นั่นหมายความว่า
ค่ะ
วันนี้เนี่ย แนวทางการเจรจาที่จะแลกเปลี่ยน ตัวประกันกับชาวอิสราเอลไอ้ชาวปาเลสไตน์ที่อยู่ใน การคุมขังของอิสราเอลเนี่ย นะแนวทางการเจรจาในอิสราเอลไม่เอาด้วยแล้ว
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าเขาจะพยายามบอกว่าเขาจะใช้วิธีการอะไรฮะ บุกเข้าไปเพื่อชิงตัวประกันมา
ใช่
ค่ะ
บุกเข้าไปเพื่อชิงนั่นหมายถึงการสู้รบ ถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
แล้วเราก็เราก็มีประสบการณ์ในช่วงทศวรรษเจ็ดสิบนะฮะที่มันมีกลุ่ม
ครับ
ปาเลสไตน์เนี่ยนะฮะจับตัวประกันนะที่เอ็นเทเป้
ครับ
และครั้งนั้นเนี่ยอิสราเอลก็ปฏิบัติการทางทหาร บุกเข้าไปชิงตัวประกัน นะแล้วก็มี การสูญเสียการล้มตาย นะครับเยอะแยะมากมาย ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นผมกำลังเป็นห่วงว่าวันนี้อิสราเอลเปิดปฏิบัติการภาคพื้นดินแล้วเนี่ย
ใช่ครับ
นะนั่นหมายความว่า มันมันมันจะต้องสู้รบกัน
ครับ
ค่ะ
ใช่ไหมฮะและตัวประกันของเราจะเป็นยังไง ถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
อันนี้อันนี้คือคือคือผมคิดว่าเอ่อ เราต้องทำงานแข่งกับเวลาในการช่วยเหลือตัวประกันแล้ว
ครับ
ค่ะ
นะซึ่งถ้าเราสามารถที่จะคุยตรงได้กับกาตาร์นะไปยังฮามาสแล้วเขาโอเคที่จะ ปล่อยตัวประกันเราเนี่ย ก็ต้องมาพูดกันว่า จะส่งออกมาทางไหน ใช่ไหมฮะซึ่ง เส้นทางที่ผมคิดว่าน่าจะเป็นไปได้ก็คือ เอ่อเข้าไปใน อียิปต์ นะครับผ่านด่านราฟาแล้วก็ส่งออกไปทางอียิปต์ นั้นเหตุผลเพราะอะไรฮะเพราะว่า วันนี้เนี่ยมันมีมันมีชาวอิสราเอลเอ้ยชาวอเมริกันนะฮะที่มีสองสัญชาตินั่นก็คือปาเลสไตน์ แล้ว แล้วก็มีสัญชาติอเมริกาด้วย อยู่ใน พื้นที่กาซา นะก็แล้วเขาก็ต้องการที่จะ ออกอพยพออกมา อเมริกาบอกว่าให้ออกมาทางอียิปต์
ครับ
นะฮะ ไม่ได้ออกมาทางอิสราเอล
ครับ
นะครับ ซึ่งช่องช่องทางนั้นเนี่ย ผมคิดว่ามันน่าจะ ปลอดภัยแล้วก็เป็นไปได้
ค่ะ
นะ
ครับ
เพียงแต่ว่าการเจรจาเราทำให้เขาเห็นว่าเราส่งคนที่สำคัญและมีสถานะที่จะเจรจาต่อรองกับเขาได้
ครับ
นะครับ
ครับ อาจารย์ครับเขาก็ถามอาจารย์อีกว่าที่อาจารย์พูดเมื่อกี้เขาบอกโดนมากเลยโดนมากเลยว่าทำไมไม่เอาคนเป็นที่เป็นฝ่ายบริหารคือระดับรัฐมนตรีต่างประเทศหรือรัฐมนตรีช่วยต่างประเทศไปอาจารย์วันนอร์เนี่ยก็ไปแต่ว่าท่านก็ไม่มีอะไรไปเลยเพราะว่าท่านเป็นฝ่ายนิติบัญญัตินะครับ เขาบอกแล้วอย่างเนี้ยทำไมไม่ชิงความได้เปรียบส่งรัฐมนตรีช่วยไปสักคนนึงก็ยังได้ทำไมรัฐบาลไม่ทำเลยล่ะครับ
คือ ในความเข้าใจของผมซึ่งอาจจะผิดก็ได้เนี่ยนะฮะ
ครับ ครับ
ผมคิดว่าเรื่องนี้มันเกี่ยวข้องกับ การ อะไรฮะ balance ในเรื่องของ ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ
อ๋อ ครับ
ค่ะ
นะว่า ด้านหนึ่งนะครับประเทศไทยเนี่ย ก็จะให้ความสำคัญกับอิสราเอล
ครับ
ถูกไหมฮะ
ถูกต้องครับ
แล้วก็ จะวางท่าทีว่า ทุกอย่างเนี่ยเราเชื่อมั่นเราไว้ใจ อิสราเอลในการที่จะเป็นคน ส่งคนไทยกลับมาหรือว่าเจรจาต่อรองกับ
ครับ
หรือช่วยเหลือคนไทยที่ ถูกฮามาสจับไป นะฮะ
ค่ะ
ไอ้ตรงเนี้ย นะครับ ผมมองว่า ถ้าเรามองแบบนั้นเนี่ยมันจะทำให้ การแก้ไขปัญหาเนี่ยยากขึ้นไปอีก
ครับ
ค่ะ
ถ้าไปถ้าถ้าเอาตัวประกันคนไทยไปอยู่ในเงื่อนไขเดียวกับตัวประกันชาวอิสราเอลเนี่ย
อ๋อครับ
นะฮะแล้วเขาก็ไม่เจรจาไม่แลกเปลี่ยนกับ
ครับ ครับ
ชาวปาเลสไตน์ที่ถูกจับกุมเนี่ยมันก็จะยากไปใหญ่
ครับ
ถูกไหมท้ายที่สุดเนี่ยผมพูดเรื่องนี้มาตั้งแต่ต้น
ครับ ครับจำได้ครับ
ท้ายที่สุดเนี่ยเราเห็นไหมฮะ
ครับ
ท้ายที่สุดแล้วปรากฏว่า เขาก็ไม่เจรจาแล้วจะมาจบด้วยวิธีการ
ค่ะ
ต่อสู้กัน ซึ่งมันอันตรายต่อตัวประกัน
ครับ
ถูกไหมครับทีนี้ ถ้าสมมุติว่าจะไปเจรจากับอิหร่านโดยตรง นะฮะ ในฐานะที่เป็นรัฐบาลที่เป็นทางการ หรือแม้แต่ ส่งผู้แทนไปกาตาร์นะครับไปเจอกับ ฮามาสอะไรต่างๆเนี่ย ก็อาจจะทำให้อิสราเอลไม่พอใจ ใช่ไหมฮะเพราะไปคุยกับ คู่ขัดแย้งเขา
ครับ
อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
นะอาจจะมีอาจจะมีลักษณะของความเกรงใจตรงนี้อยู่นะครับและก็อาจจะ ไว้ใจนะฮะเชื่อใจอิสราเอลว่าจะ สามารถช่วยคนไทยกลับมาได้ นะอันนี้ก็ก็ ก็อาจจะเป็นไปได้ นะแต่มาวันนี้เนี่ยผมคิดว่ารัฐบาลก็คงจะ เอ่อ เปลี่ยนนะแนวทางโดยที่เราจะมามุ่ง คุยตรงด้วยด้วยด้วยตัวเองมากกว่าที่จะไปรอทางอิสราเอล
ครับ ครับ
นะครับแต่แต่ว่าประเด็นคือว่ามันต้องรีบทำมากเลยฮะเพราะอิสราเอลก็จะเดินหน้าปฏิบัติการภาคพื้นดินไปเรื่อยๆเนี่ย
ครับ
ค่ะ
ครับ
มันก็จะส่งผลต่อตัวประกันนะครับ
โอ้ เหนื่อยครับเหนื่อยแบบนี้เหนื่อยเลยนะครับ
ค่ะ
ถามอาจารย์อีกอันนะครับว่าเอ๊ะอิหร่านเขาเคยบอกว่าเขาจะ เข้า ร่วมเลยถ้า อิสราเอลโจมตีภาคพื้นดินไอ้นี่มาแล้วและอิหร่านทำไมยังนิ่งๆอยู่ล่ะครับอาจารย์
คือมันมันมันเป็นลักษณะอย่างนี้นะฮะว่าการเข้าไปของ อิสราเอลเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
เขาเข้าไปก่อนแล้วก็ประกาศทีหลัง
อ้าวเฮ้ย
ไม่ใช่ประกาศก่อนแล้วจะเข้าไป
อ๋อเข้าก่อนเลยครับไอ้เวร
นะฮะ เข้า
<laughs> ดีเว้ย
ก่อนแล้วเข้าไปเนี่ยก็ไม่ใช่เข้าไปแบบในลักษณะที่เข้าไปแล้วโอ้โห บุกเข้าไปเต็มที่ลุยเข้าไปเต็มพิกัด
ครับ
เดินหน้าชนอย่างเดียวไม่ใช่
ครับ
ค่ะ
เป็นการเข้าไปเพื่อ ตึงนะฮะกำลังไว้ ในพื้นที่ที่จำกัด
ครับ
เช่นเข้าไปทางเหนือเนี่ยก็เข้าไป
ค่ะ
แค่ประมาณหนึ่งกิโลเมตรสองกิโลเมตร
ครับ
ค่ะ
แล้วก็ไปตั้งหลักตรงนั้นนะดูลาดราวดูอะไรมันยังไม่ใช่การบุกเข้าไปแบบ เผชิญหน้า
ครับ
ค่ะ
นะซึ่งตรงนี้อิสราเอลเขาก็กังวลว่าถ้าเขาเข้าไปในเมืองลุยเข้าไปเนี่ย ไม่รู้ว่าเขาจะต้องเจอกับอะไรบ้าง
อืม
ใช่ไหมครับ
อืม
ครับ
แล้วก็เป็นไปได้สูงว่าฮามาสเองก็คงประเมินแล้วว่าถ้าอิสราเอลเข้ามาเนี่ย เขาวางแผนไว้ว่าจะจัดการยังไงวันนี้ก็มีข่าวออกมาแล้วนะฮะ
ครับ
มีข่าวออกมาว่าฮามาสเตรียมที่จะล่ออิสราเอลเข้าไปแล้วก็ตลบหลัง
ครับ
ตลบหลังนะ
ค่ะ
ครับ
อ้อมกำแพงเข้าไปอีกทีหนึ่งเนี่ย
ครับ
นะครับไอ้ตรงเนี้ย ก็จะเห็นว่าอิสราเอลเข้าไปแบบเข้าไปแบบอะไรฮะ เอ่อเข้าไปแบบ เอ่อใช้คำว่าอะไรละล้าละลังหรือว่ายังลังเลอยู่
ครับ ครับ
ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
ครับ
อ่าอันนี้ทางอิหร่านอิหร่านเนี่ย นะครับ จากการที่อิสราเอลเข้าไปเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าเขาจะ นิ่งเฉยซะทีเดียวถูกไหมฮะ
ครับ
ค่ะ
เขาก็บอกว่า วันนี้อ่ะวันนี้อิสราเอลล้ำเส้นแล้ว
ครับ
ค่ะ
วันนี้อิสราเอลได้ล้ำเส้นแล้วโดยการ บุกเข้าไปในกาซา
ค่ะ
นั่นหมายความว่า คำว่าล้ำเส้นหมายความว่ามันมันมันเกินกว่านะที่จะ ยอมรับได้
ครับ
นะแล้วก็
ค่ะ
เขาก็จะต้องขยับนะฮะอะไรบางอย่างหลังจากนี้